ทำไมมือใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดถึงเสียเงินจากการเทรดเยอะมากๆ จริงๆไม่อยากจะบอกว่าส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นหมดเลย แต่ปัจจุบันนะคะก็มีมือใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดอะไม่เสียเงินเยอะ แล้วก็เสียเท่าที่เขายอมรับตามความเสี่ยงได้อะมีเยอะมาก แต่คนที่แบบเสียเยอะกับตลาดเนี่ยคือขาดการ money management ซึ่งของเราเองเนี่ยเรามีนักเรียนใหม่เข้ามา สิ่งแรกที่เราจะให้เขารู้ก่อนเลยว่าเฮ้ยรู้ก่อนนะว่าตลาดนี้มีความเสี่ยงนะ รู้ก่อนนะว่าตลาดเนี้ยคือการที่เราจะเติบโตได้นะแล้วก็ปกป้องเงินทุนของเราได้ คือเราต้องปกป้องตัวเองเนี่ยต้องรู้เรื่องของ money management เราต้องรู้ความเสี่ยง เราต้องรู้วิธีการคำนวณความเสี่ยง ซึ่งหากว่าเรารู้วิธีการคำนวณความเสี่ยง แล้วรู้ว่าเสี่ยงได้กี่เปอร์เซ็นต์ของเงินที่เรามี มีการจัดสรรเงินนอกพอร์ตที่ดี ซึ่งถ้าหากว่าเราทำแบบเนี้ยเราจะไม่ใช่มือใหม่ที่เสียหายยับเยินนะคะ เราก็จะเป็นมือใหม่ที่มีการจัดสรรพอร์ต มีการ money management ที่ดีทั้งนอกพอร์ต แล้วก็ในพอร์ต ถ้าเกิดว่าเราทำแบบเนี้ยเราก็จะไม่ใช่เหยื่อของตลาดนี้ค่ะ